นี่ครับ สิเอาโลงมาไว้ ตรงนี้ครับ ตอนเย็นๆ ก่อนพระจะมาสวดอภิธรรม แล้วอันนี้จะเป็น คล้ายๆเป็นบ้าน ไว้ให้ น้องเขาเพื่อเขามาแล้วเขามีหม้องอยู่หม้องนอนครับ ก็เป็นส่วนมากเป็นอุปกรณ์พวก เป็นเสื้อผ้าเป็นโทรทัศน์ที่น้องเขาเคยใช้ จะพาไปเบิ่งครับ นี่ครับจะมี มุ้ง มีหมอน มีผ้าห่ม แล้วก็มีพัดลม มีทีวี มี แอ่งน้ำน้อย เป็นตู้เสื้อผ้า ประเพณีแต่ละบ้านแต่ละที่ก็บ่คือกันครับ นี่ครับ เดี๋ยวพาไปเบิ่งในตู้เย็นครับ อันนี้จะเป็น เพื่อไว้ให้น้องมา น้องได้อยู่ ได้นอน แล้วก็พวกของกิน พวกเสื้อผ้า อันนี้ตู้เย็นใหม่ครับ ซื้อให้น้อง มีครบทุกอย่างครับ นี่ไว้ให้น้องครับ เป็นผ้าห่ม ก็ สิ่งที่บ่อยากให้เกิด สิ่งที่ บ่อยากให้มีครับ แนวหมู่นี้ และนี่ก็บรรยากาศโดยรวมรอบ การสูญเสียครั้งยิ่งใหญ่ครับ ของพี่สาว อยู่จังหวัดน่านครับผม ก็เก็บภาพกันมาฝากกันก็ประมาณนี้ครับผม สำหรับคลิปนี้สั้นๆ คลิปหน้าเจอกันใหม่ พ้อกันใหม่ ลงติดตามมาเรื่อยๆ ขอบคุณครับทุกการรับชม